นี่ป้าดานะลูก
สวัสดีค่ะป้าดา
สวัสดีจ้ะลูก
และนี่น้องฟ้า
จ้ะ อันนี้น้องฟ้านี่พี่พลอยนะลูก
ค่ะ
ยังไงน้องฟ้าพาพี่พลอยเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปเก็บข้างบนนะลูกนะ
ข้างบนลูกเออไปไปพากันไป
ได้เลยค่ะ ไปกัน
น่าสงสารนะคุณ ดูสิต้องมากำพร้าพ่อแม่แบบนี้
เราสองคนเนี่ยต้องคอยดูแลเขา ให้ดีที่สุด
ค่ะ ดาจะดูแลแกให้เหมือนกับลูกแท้ๆของดาเลยค่ะ ฟ้าทำอะไรลูก อ่ะป้าเอาขนมมาให้ลองกินดูนะอร่อยหรือเปล่า แล้วป้าจะได้ซื้อมาฝากเราอีกไง
ค่ะ
เป็นไง
หืม อร่อยมากเลยค่ะ
ดีมากลูก
อร่อยไหมฟ้า
อร่อยมากเลย
แม่พลอยขอกินด้วยสิคะ
ก็ไปหยิบเอาสิลูกอยู่ในห้องครัวไง
แล้วทำไมทีฟ้าแม่ยังหยิบให้เลยอ่ะ
ก็ฟ้าเขาเพิ่งมาอยู่บ้านเรานี่ลูก เยพลอย
มีอะไรจะคุยกับเราเหรอพลอย
ฟ้า แกจำใส่กะลาหัวไว้เลยนะ ว่าพ่อกับแม่ไม่มีทางรักแกมากกว่าฉันหรอก
แต่ป้าบอกว่าจะรักฟ้าเหมือนลูกนะ
คอยดู ฉันจะทำให้แกอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยแหละ จำไว้นะ อย่ามาแย่งความรักจากพ่อแม่ของเรา
เป็นไงบ้างฟ้าไปเรียนเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่านี่ แม่มีขนมที่ฟ้าชอบนะ วันนั้นฟ้าบอกชอบใช่ไหม
ค่ะ
อืมให้แม่ป้อนไหมลูก
อืม
เอาไหม
ได้ค่ะ
อ้าว คำโตโตอ้ากว้างกว้าง อื
อืม
ม
หืม
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อืม คำนี้คำโตโตอืมกัดถึงไส้โอ้ ไส้อะไรอะลูก
ฟ้า แกมันตัวแย่งความรัก ฉันจะทำให้แกอยู่ที่นี่ไม่ได้เลย
อ้าวพลอย นี่แกทำอะไรอ่ะ
ฉันจะทำให้แกอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ได้เลย ฟ้าไปเล่นเกมกับพลอยไหมพลอยโหลดเกมมาใหม่ด้วย
ไม่ต้องไปว้านั่งอยู่นี่แหละ แล้วก็พลอย พ่อมีเรื่องจะคุยกับพลอยด้วย
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องที่ว่าพลอยเอาน้ำไปเทลงพื้นในห้องรับแขก
เออหนูไม่ได้ทำนะคะอย่าฟ้ามันทำ
แต่พ่อเห็นนะ เห็นว่าพลอยอ่ะเอาน้ำไปเทลงพื้น
อ้าวพลอย นี่แกทำอะไรอ่ะ
ฉันจะทำให้แกอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ พลอยคิดถึงทำแบบนี้
ก็ฟ้ามันมาแย่งความรักจากพ่อกับแม่ไง
มันไม่ใช่นะลูก พลอยฟังพ่อนะลูก การที่พ่อกับแม่เนี่ยคอยดูแลฟ้ามันก็จะไม่ได้แปลว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะรักพลอยน้อยลงไปนะลูก เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เข้าใจพ่อกับแม่นะลูกนะ
ค่ะ
ก็ยังรักพลอยเหมือนเดิม
หนูก็รักพ่อค่ะ
ฟ้าเราดีกันนะ
อืม
ดีแล้วอย่าทะเลาะกันลูกเราต้องรักกัน พี่ดีใจนะ ที่ลูกดีกันละ
ค่ะ
น้องว่าไง
ดาก็ดีใจค่ะพี่ แล้ว เราจะยังไงกันดีล่ะคะ
โอ้ไปจัดดอกไม้สักดอกดีกว่ามั้งข้างบนน่ะแจกันมันว่าง
อืม ดอกเดียวเองเหรอพี่
ไหวว่า
อืมพี่แหละไหวหรือเปล่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
ไป อืมไปเถอะ
หลายๆดอกนะพี่
โบราณเขาว่าไว้ ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาแหละ ท่านเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่เป็นเด็กเหมือนกันจะมาท่านให้ลูกหลานฟัง ตีนกระตา อยู่กันมาแสนผาสุก จะยืนลุกนั่งเดินก็เพลินหนักหนา วันหนึ่งตีนนั้นทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนนี่หนา มีคุณต่อตาเสียจริงๆเพราะตีนพาตาไปที่ต่างๆตาจึงได้ชมนางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นเจ้าดวงตาจงประวิง ว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา จริงๆและเท้าเป็นของต่ำในความเชื่อของคนไทยแล้วตีนอยากให้ตาไปบูชาตีนถูกไหมสมควรไหม เนี่ยใช่ไหม ตาได้ฟังตีนพูดอย่างนั้นก็หมั่นไส้สิ จึงต้องร้องบอกออกไปด้วยโทสาเฮ้ยไอ้ตีนมึงไปไหนได้ ไปไหนได้ก็เพราะตานะ ทั่วมักคาเศษแก้วหนามไม่ตำตีนนะ เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาตีนอย่ามาคุยเก่ง ที่ตีนไปทั่วธานินได้ก็เพราะตานี่แหละ สุดท้ายตากับตีนก็ทะเลาะกัน ตีนได้ฟังตาพูดก็ หมั่นไส้ต้องร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนนั้นไปได้ด้วยเพราะตา ทั่วมักคาเศษแก้วหนามไม่ตำตีน ตีนก็ยิ่งโมโหขึ้นมาใหญ่ อย่าพูดอย่างนั้นเลยตา ตีนก็อวดดีทำเป็นเก่งเร่งกระโดดไปด้วย เพราะความพิโรธเลยกระโดดไปใกล้หน้าผา ตีนก็โมโหโกรธตาก็หลับตาลง แล้วจะรู้เหรอว่าจะถึงไหนแล้วไปถึงหน้าผามันจะไปไหนล่ะลูก
ตกหน้าผาสิคะ
ก็เลยตกระเบิดเลยตายหาทั้งตาตีนไง นี่เพราะฉะนั้นคนเราจะยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน คนในสังคมก็เหมือนกันจะเป็นคนชนชั้นไหนก็เหมือนกัน เกิดมาเป็นคนเหมือนกันมีคุณภาพคุณค่าเท่ากัน จะเด็กจะผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่ของเด็กก็มีหน้าที่ของเด็ก ผู้ใหญ่หน้าที่ของผู้ใหญ่ เด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เมตตาเด็กสนับสนุนค้ำจุนกันไปแบ่งปันกันไปตามยุคตามสมัยตามวัยวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแม่เขาสักวันหนึ่งเมื่อพัฒนาขึ้นมาปัจจุบันเราเป็นฐานะลูก ใช่หลวงตาไม่เคยมีลูกเหมือนคนอื่นเขา มีอยู่ลูกลูกละเยอะแต่เป็นลูกร่วมโลกไม่ใช่ลูกร่วม ร่วมร่วมสายเลือดร่วมอะไรต่างๆลูกนะเยอะเยอะกว่าคนบางคนคนบางคนมีลูกไปถึงพันคนหมื่นคนเหมือนหลวงตานะ สรุปก็หมายความว่าหูตาเรามีกันทุกคน หูได้ยินเสียงตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้นทางพระทางศาสนาเรียกว่าวิญญาณ เข้าใจไหมคือความรู้สึก ตาเห็นรูปแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นตรงนั้นเรียกว่าวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราเราอยู่กับสิ่งแล้วก็ต้องระมัดระวังเมื่อหูไปกระทบเสียง พอใจไม่พอใจ เราก็ต้องควบคุมอารมณ์ เพื่อที่จะควบคุมอาการอากัปกิริยาของเราเพื่อไม่ให้มันละเมิดซึ่งกันและกันจนเกินไป เพราะฉะนั้นการระวังหูเมื่อได้ยินเสียงการระวังตาเมื่อเห็นรูปการระวังจมูกเมื่อได้กลิ่นระวังลิ้นเมื่อได้รส ระวังสัมผัสสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ให้ ทำให้เราไม่เกิดความลุ่มหลง ไม่หลงที่ไม่หลงทางแล้วก็ประคับประคองตัวเองด้วยสติด้วยปัญญาด้วยศรัทธาความรู้นำความรู้ความสามารถที่เราได้ผ่านสิ่งต่างๆมาเก็บเล็กผสมน้อยมานะ เพื่อมาทำให้ชีวิตของเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นต้นทางต้นทุนต้นบุญหรือเป็นแนวทางเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนๆในสังคมหรือว่า คนที่เขายังไม่รู้เขายังหลงทางกันอยู่เข้าใจไหมลูกทุกวันในสังคมเด็กๆหรือว่าสิ่งต่างๆน่าเป็นห่วงนะ